อันนี้ทดลองทำน้ำหยดนะครับ โดยใช้วิธีเข็มเจาะ ที่ก้น แล้วก็ปิดฝา นะครับ โดยเจาะเป็นอันนี้2รู2จุดนะครับ อันนี้เป็น3จุด อันนี้เป็น5จุด นะครับ แล้วลองสังเกตดูฟองอากาศที่ลอยขึ้นมานะครับ ในส่วนของสังเกตว่า5จุดนี้จะถี่กว่า2จุดกับ3จุด เดี๋ยวค่อยมาติดตามผลกันนะครับว่า จะอยู่ได้นานขนาดไหน ในการเจาะ5จุด 3จุดแล้วก็2จุดนะครับ อันนี้มาดูกันนะครับ ผ่านไป1วัน สังเกตว่าที่เจาะ5จุด ยุบไปเกือบครึ่งขวดแล้วนะครับน้ำ ส่วนที่เจาะ2จุด ก็ยังเหลือเยอะกว่านะครับน่าจะ1ใน4ที่หายไป แต่ที่แปลกคือที่เจาะ3จุด ยุบน้อยมาก เข้าใจว่าน่าจะเกิดจากตรงจุดที่เราวางใหม่มันมีผล ดินมันอาจจะแน่น น้ำเลยไม่ค่อยไหล จะลองขยับ เจ้า3จุดดูนะครับ ครบ3วันแล้วนะครับ สังเกตว่า เจาะ5จุดเกือบหมดแล้วนะครับ แสดงว่าถ้าเจาะ5จุดเนี่ยอยู่ได้ประมาณ3วัน ส่วนที่เจาะ2จุดนี่ ยังยุบไม่ถึงครึ่งเลย ส่วน3จุดนี้แทบไม่ยุบเลย เข้าใจว่า น่าจะเกิดจากดินที่มีความ แน่น แล้วก็มีความชื้นแฉะอยู่แล้ว น้ำเลยไม่ค่อยซึมออกมานะครับ สรุปง่ายๆก็คือ เข้าใจว่าต้องดูสภาพดินด้วย นะครับ ที่เราวางก้นลงไปอย่างนี้ นะครับ จริงแล้วถ้าน้ำมันหยดมันก็ เดี๋ยวลองย้ายดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเก็บข้อมูลกันใหม่ นะครับ วันนี้ครบ 4 วัน นะครับมาสรุปกันว่า นี่นะครับ ถ้าเราเจาะ ด้วยเข็มหมุดนะครับอันนี้ใช้เข็มหมุดเจาะ 5 จุด นะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 3 วัน หมดไปแล้ว นะครับ วันนี้เจาะ 2 จุด นะครับน่าจะอยู่ได้เป็นสัปดาห์ นะครับ 3 จุดก็เหมือนกัน 4 วันยังไม่หมด นะครับ เพราะนั้นก็ เลือกใช้ได้ตามสะดวกนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง กรณีที่ อาจจะมีความแตกต่างอยู่บ้างตรงที่ตรงนี้จะดูเห็นว่าดินมัน ชื้นแฉะอยู่แล้วนะครับ ลักษณะของดินลักษณะ ความชื้นก็มีผลนะครับกับจำนวนวัน ถ้าดินแห้งๆน้ำอาจจะไหลเร็วกว่านี้นะครับดินร่วนกว่านี้อาจจะไหลเร็วกว่านี้ นะครับ ก็ทดลองเป็นทางเลือกให้ลองดูกันนะครับ